คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะสนใจแค่ความรู้สึกที่มีเสมหะติดคอจุกที่คอไอแห้งเรื้อรัง หรือต้องตื่นมากระแอมคอทุกเช้าใช่ไหมครับน้อยคนที่จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเสมหะมาจากไหนหลายคนกินยาแก้ไอกินยาบำรุงปอดแต่ก็ยังกลับมาเป็นซ้ำๆเพราะต้นตอของปัญหาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ไซนัสในหูต่อมทอนซิลหรือแม้แต่กระเพาะอาหารครับซึ่งเป็นจุดที่แอบสร้างเมือกพวกนี้ออกมาในบ้านเราอาการเสมหะเรื้อรังเป็นเยอะมากครับทั้งแอร์ที่เย็นจัดนิสัยชอบกินน้ำแข็งกินหวานชานมไข่มุกหรือกาแฟเข้มๆสิ่งเหล่านี้ทำให้เยื่อบุระคายเคืองตลอดเวลาครับพอเยื่อบุอักเสบร่างกายก็จะสร้างชั้นเมือกขึ้นมาป้องกันตัวเองทันทีซึ่งเจ้าเมือกนี้ก็คือเสมหะนั่นเองครับดังนั้นเสมหะไม่ใช่โรคครับแต่เป็นปฏิกิริยาป้องกันตัวของร่างกายเพื่อดักจับเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและฝุ่นละอองครับและสิ่งที่น่าสนใจคือในหลายๆกรณีสิ่งที่ช่วยกำจัดเสมหะได้ดีที่สุดกลับเป็นของที่ถูกที่สุดในครัวนั่นคือเกลือครับฟังดูง่ายเกินไปใช่ไหมครับแต่กลไกทางชีววิทยาของมันชัดเจนมากเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูครับในระดับเซลล์เกลือมีความสามารถในการดูดน้ำสูงมากเมื่อเราเอาเกลือไปโดนเชื้อแบคทีเรียยีสต์หรือเชื้อราความเข้มข้นของเกลือภายนอกจะสูงกว่าภายในเซลล์ตามกลไกธรรมชาติน้ำภายในเซลล์เชื้อโรคจะถูกดึงออกมาข้างนอกเพื่อปรับสมดุลผลลัพธ์ก็คือเชื้อโรคจะขาดน้ำหดตัวและตายไปในที่สุดครับถ้าท่านเคยเห็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างการหมักปลาทำเนื้อเค็มเพื่อเก็บไว้กินนานๆหรือการทำผักดองนั่นแหละครับคือการใช้หลักการเดียวกันนี้เลยเกลือจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้เชื้อโรคเน่าเสียไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ครับร่างกายคนเราก็เหมือนกันครับเมื่อมีเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราซ่อนตัวอยู่ในไซนัสในลำคอหรือในหูน้ำเกลือจะเข้าไปทำให้พวกมันแห้งฝ่อและหมดฤทธิ์หรือหยุดการทำงานไปเลยครับและไม่ใช่แค่การฆ่าเชื้อนะครับเกลือยังมีความสามารถในการทำลายโครงสร้างของเสมหะได้อีกด้วยเสมหะที่ข้นเหนียวเกิดจากน้ำที่ถูกขังอยู่ในโปรตีนเมือกใช่ไหมครับเมื่อเกลือไปเจอกับเสมหะมันจะดึงน้ำออกมาและทำให้เสมหะเหลวลงครับทำให้เราไอหรือขับออกมาได้ง่ายขึ้นพูดให้เห็นภาพง่ายๆคือเกลือจะเปลี่ยนเสมหะที่เหนียวเหมือนกาวให้กลายเป็นน้ำที่ไหลออกมาได้สะดวกครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งแรกที่หมอหูคอจมูกมักจะแนะนำคือให้กลับไปกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆทุกวันเพราะนอกจากจะช่วยล้างเชื้อโรคแล้วน้ำเกลือยังช่วยลดอาการอักเสบของเยื่อบุและช่วยให้หายเจ็บคอได้ด้วยครับส่วนใครที่เป็นไซนัสหรือภูมิแพ้น้ำเกลือจะช่วยให้โพรงจมูกโล่งและลดอาการหนักหัวได้ดีมากครับแล้วสำหรับเด็กๆล่ะครับต่อมทอนซิลจะบวมโตได้ง่ายเพราะมันทำหน้าที่เป็นด่านหน้าเฝ้าประตูให้ระบบภูมิคุ้มกันครับเมื่อทอนซิลอักเสบเสมหะก็จะเริ่มเยอะขึ้นเพื่อดักจับเชื้อโรคไม่ให้เข้าลึกเข้าไปในร่างกายพ่อแม่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าลูกไอเพราะเป็นหวัดแต่ความจริงแล้วมันคือเสมหะจากทอนซิลและไซนัสที่ไหลย้อนลงคอพอไปต่างหากครับสรุปแล้วปัญหาส่วนใหญ่เรื่องเสมหะอาการไอหรือคัดจมูกล้วนเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาป้องกันตัวเองของร่างกายต่อเชื้อโรคเชื้อราและฝุ่นละอองทั้งนั้นครับดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับแต่กลับช่วยทั้งกำจัดต้นตอของโรคและช่วยละลายเสมหะได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงต่อไปผมจะมาแชร์วิธีใช้เกลืออย่างละเอียดครับทั้งสูตรดื่มสูตรกลั้วคอสูตรล้างไซนัส และการใช้คู่กับน้ำส้มสายชู apple cider vinegar เพื่อล้างทางเดินหายใจให้สะอาดหมดจดเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ เอาล่ะครับเรามาต่อกันที่ส่วนที่สองในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเกลือมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อและละลายเสมหะได้ดีแค่ไหนขั้นต่อไปคือการนำไปใช้จริงครับเข้าใจแล้วต้องทำครับและต้องทำให้ถูกวิธีด้วยเพื่อล้างทางเดินหายใจช่องปากลำคอไซนัสหรือแม้แต่รูหูให้สะอาดหมดจด ซึ่งหลายคนนึกไม่ถึงเลยใช่ไหมครับว่ารูหูนี่แหละคือตัวการผลิตเสมหะความพิเศษคือวิธีที่ผมจะแชร์นี้ราคาถูกมากทำง่ายและทำที่บ้านได้เลยโดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ราคาแพงครับวิธีที่ง่ายที่สุดคือการดื่มน้ำเกลืออุ่นครับตรงนี้ผมขอให้ตั้งใจฟังและทำให้ถูกนะครับเพราะถ้าทำผิดวิธีนอกจากจะไม่หายแล้วอาจส่งผลเสียครับใช้แค่หนึ่งช้อนชาเกลือทะเลหนึ่งช้อนชาเท่านั้นครับข้อควรระวังคือท่านต้องหาแหล่งเกลือที่สะอาดและมีคุณภาพนะครับผมไม่ได้มาขายของและจะไม่โฆษณาเกลือยี่ห้อไหนหรือร้านไหนทั้งนั้นนะครับ ให้ท่านผสมกับน้ำอุ่นคนให้ละลายแล้วค่อยๆจิบทีละนิดนะครับเวลาจิบน้ำเกลือจะสัมผัสทั่วช่องปากและผนังลำคอช่วยกำจัดเชื้อโรคที่เกาะตามเยื่อบุต่างๆครับพร้อมกันนั้นเกลือจะไหลลงสู่กระเพาะอาหารช่วยปรับสมดุลระบบประสาททำให้ร่างกายลดปฏิกิริยาการไอและลดอาการระคายเคืองคอต่อได้ครับแต่ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามใช้เกลืออุตสาหกรรมหรือเกลือปรุงรสทั่วไปที่มีสารป้องกันการจับตัวเป็นก้อนเด็ดขาดนะครับท่านต้องใช้เกลือทะเลธรรมชาติหรือเกลือหมาลายันสีชมพูเท่านั้นเพราะปลอดภัยกว่าสารเคมีน้อยและยังคงแร่ธาตุไว้ครบถ้วนครับอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้ผลดีไม่แพ้กันคือการบ้วนปากและกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นครับเคล็ดลับสำคัญคือต้องกลั้วให้ลึกและกลั้วให้นานพอเพื่อให้เกลือเข้าไปสัมผัสถึงต่อมทอนซิลและผนังลำคอของเราครับหลายคนทำผิดแค่กลั้วทีสองทีแล้วบ้วนทิ้งเลยแบบนั้นแทบไม่ได้ผลครับถ้าท่านทำถูกวิธีจะรู้สึกเลยว่าคอโล่งขึ้นตั้งแต่ไม่กี่ครั้งแรกครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นไซนัสภูมิแพ้หรือทอนซิลอักเสบเรื้อรังควรกลั้วคอทุกเช้าและก่อนนอนนะครับนิสัยเล็กๆน้อยๆแค่นี้แต่ให้ผลลัพธ์มหาศาลครับและในบางกรณีเราสามารถผสมน้ำส้มสายชูหมัก apple cider vinegar ลงไปได้ด้วยครับแต่ต้องเลือกแบบหมักธรรมชาติที่มีตะกอนหรือที่เรียกว่า the mother นะครับใช้แค่หนึ่งช้อนชาผสมในน้ำอุ่นหนึ่งแก้วพร้อมกับเกลือเพราะน้ำส้มสายชูจะช่วยปรับค่า พี เอช ของเยื่อบุคอทำให้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะที่เชื้อโรคและเชื้อราจะอาศัยอยู่ครับแต่ข้อควรระวังคือต้องผสมให้เจือจางมากๆนะครับห้ามใส่เยอะเพราะถ้าเข้มข้นเกินไปจะทำให้แสบคอได้ครับผมแนะนำให้เลือกใช้แบบหมักธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่าแบบปรุงแต่งที่ขายทั่วไปนะครับต่อไปผมขอพูดถึงการล้างจมูกหรือที่เรียกว่า Neti Pot ครับหลักการคือให้น้ำเกลือไหลจากรูจมูกข้างหนึ่งผ่านโพรงไซนัสแล้วไหลออกมาอีกข้างหนึ่งฟังดูเหมือนยากแต่จริงๆแล้วทำง่ายมากครับสิ่งสำคัญคือต้องผสมเกลือให้ถูกสัดส่วนเพื่อไม่ให้แสบจมูกครับหลายคนทำผิดใช้น้ำเค็มเกินไปหรือร้อนเกินไปจนเยื่อบุระคายเคืองถ้าทำถูกวิธีท่านจะรู้สึกเลยว่าจมูกโล่งหัวเบาขึ้นอาการกระแอมตอนเช้าลดลงและช่วยป้องกันไซนัสอักเสบซ้ำซากได้ดีเยี่ยมครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในเมืองที่มีฝุ่นเยอะขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยหรืออยู่ห้องแอร์ทั้งวันยิ่งควรทำเลยครับอีกกรณีหนึ่งเสมหะไม่ได้มาจากไซนัสแต่มาจากหูครับเพราะเมื่อท่อในหูตันเมือกจากหูจะไหลย้อนลงมาที่คอได้ กรณีนี้ท่านสามารถหยอดน้ำเกลือสัก สองถึงสาม หยดลงในหูเพื่อช่วยละลายเมือกและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียครับหรือถ้าอยากได้ผลดีขึ้นอาจใช้น้ำส้มสายชูหมักเจือจางหรือน้ำมันกระเทียมสักหยดก็ได้แต่ข้อควรระวังคือห้ามทำเด็ดขาดถ้าท่านปวดหูรุนแรงหรือสงสัยว่าแก้วหูทะลุนะครับสรุปนะครับเกลือไม่ได้เป็นแค่เครื่องปรุงรสแต่เป็นยาธรรมชาติที่ช่วยทำความสะอาดหูคอจมูกได้ โดยไม่มีผลข้างเคียงครับกุญแจสำคัญอยู่ที่เราต้องใช้ให้ถูกวิธีเลือกเกลือที่สะอาดผสมให้ถูกส่วนและทำสม่ำเสมอทุกวัน เมื่อจุดกำเนิดเสมหะถูกล้างจนสะอาดร่างกายจะเบาสบายหายใจโล่งและการนอนหลับก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับส่วนที่สามค้นหาต้นตอที่แท้จริงไซนัสหูและกรดไหลย้อน มาถึงส่วนที่สามครับถ้าทำตามวิธีข้างต้นแล้วเสมหะยังไม่หายทั้งล้างจมูกดูแลหูและทอนซิลแล้วตอนนี้เราต้องมาสงสัยเรื่องกรดไหลย้อนแล้วครับว่าอาจจะเป็นตัวการเงียบที่ซ่อนอยู่หลายคนมีเสมหะเรื้อรังมาหลายปียิ่งกินยาก็ยิ่งไอหนักขึ้นเหตุผลก็เพราะว่าเรามัวแต่รักษาที่ปลายเหตุครับแต่เรากลับละเลยต้นเหตุที่เป็นจุดกำเนิดของเสมหะจริงๆร่างกายคนเรามีสามจุดหลักๆที่ผลิตเสมหะครับคือไซนัสหูและต่อมทอนซิลและในหลายๆกรณีกระเพาะอาหารของเราก็มีส่วนด้วยครับ หนึ่ง เริ่มที่ไซนัสก่อนนะครับนี่คือสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดในบ้านเราครับเพราะเมื่อไซนัสอักเสบหรือระคายเคืองเยื่อบุไซนัสจะผลิตเมือกออกมาเยอะมากเมือกพวกนี้มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับแต่มันจะไหลลงคอเรียกว่าน้ำมูกไหลลงคอหรือ post nasal drip นี่แหละครับตัวการที่ทำให้ท่านต้องกระแอมทุกเช้าหรือพอล้มตัวนอนก็รู้สึกเหมือนมีอะไรจุกที่คออากาศบ้านเรามีความชื้นสูงถนนหนทางก็มีฝุ่นเยอะพอกลับเข้าบ้านก็เปิดแอร์เย็นจัดปัจจัยพวกนี้ทำให้ไซนัสอักเสบง่ายและสร้างเสมหะตลอดเวลาครับบางคนเป็นไซนัสจากเชื้อราโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำรู้แค่ว่าคัดจมูกทั้งปี สอง อย่างที่สองคือหูครับหลายคนนึกไม่ถึงว่าในหูก็สร้างเสมหะได้ความจริงแล้วหูคอจมูกมันเชื่อมต่อกันผ่านท่อเล็กๆที่เรียกว่า Eustachian tube ครับเมื่อท่อนี้ตันหรืออักเสบน้ำจากหูสามารถไหลย้อนลงมาที่คอได้ครับ บางคนรักษาอาการไอแทบตายก็ไม่หายพอไปส่องกล้องถึงเจอว่าหูชั้นกลางอักเสบหรือท่อในหูตันเด็กๆจะเป็นกันบ่อยมากครับเพราะโครงสร้างหูและไซนัสยังไม่สมบูรณ์แค่โดนอากาศเย็นน้ำมูกก็ไหลลงคอแล้วเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยได้คือให้ท่านนวดอุ่นๆบริเวณรอบหูหรือประคบอุ่นเบาๆครับและขอเตือนว่าอย่าใช้ cotton bud สำลีปั่นหูอย่าเข้าไปลึกๆนะครับมันจะยิ่งทำให้อาการแย่ลงครับ สาม ต่อมทอนซิลและ สี่ กรดไหลย้อนสาเหตุที่คาดไม่ถึง มาถึงแหล่งกำเนิดเสมหะจุดที่สามครับนั่นคือต่อมทอนซิลนี่คืออัศวินด่านหน้าของระบบภูมิคุ้มกันที่ตั้งอยู่ตรงประตูช่องคอของเราเลยครับเมื่อร่างกายเจอเชื้อโรคหรือไวรัสทอนซิลจะบวมขึ้นทันทีเพื่อสร้างป้อมปราการต่อสู้และตอนนั้นแหละครับที่เสมหะจะถูกสร้างขึ้นมาเยอะมากเพื่อล้อมจับเชื้อโรคเอาไว้เด็กเล็กๆมักจะทอนซิลบวมง่ายนอนกรนหายใจคลืดคลาดตื่นเช้ามาเสมหะเยอะพ่อแม่หลายคนตกใจนึกว่าเป็นปอดบวมแต่จริงๆแล้วทอนซิลกำลังทำหน้าที่ปกป้องร่างกายลูกอยู่นะครับหลังจากพูดถึงสามแหล่งหลักไปแล้วผมขอพูดถึงแหล่งรองที่สำคัญมากนั่นคือโรคกรดไหลย้อนครับ เพราะเมื่อกรดจากกระเพาะย้อนขึ้นมามันจะระคายเคืองเยื่อบุคอร่างกายจึงต้องสร้างเสมหะขึ้นมาเพื่อสเตนริสหรือเคลือบป้องกันไว้ครับใครที่ชอบกินมื้อดึกดื่มกาแฟเยอะกินแล้วนอนทันทีหรือมีความเครียดสะสมท่านจะสังเกตได้เลยว่าจะมีเสมหะเยอะตอนเช้ารู้สึกเหมือนมีก้อนจุกที่หน้าอกแสบร้อนหรือเรอเปรี้ยวหลังกินข้าว จุดร่วมของสาเหตุทั้งหมดนี้คืออะไรทราบไหมครับนั่นคือเสมหะเป็นแค่ปฏิกิริยาป้องกันตัวครับตัวมันเองไม่ใช่โรคเพราะฉะนั้นถ้าท่านมัวแต่รักษาคอแต่เสมหะยังไหลลงมาจากไซนัสจากหูหรือย้อนขึ้นมาจากกระเพาะถ้าไม่ล้างที่ต้นตอต่อให้กินยาอบไอน้ำหรือกลั้วคอกี่ร้อยครั้งมันก็จะเป็นเป็นหายหายวงเวียนอยู่อย่างนั้นแหละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้ำเกลือและน้ำส้มสายชูหมักถึงได้ผลดีนักเพราะมันไม่ได้ดูแลแค่คอแต่มันช่วยล้างไซนัสล้างรูหูและทำความสะอาดช่องปากได้หมดมีคนไข้ที่ไอไม่หายสักทีพอคุณหมอประเสริฐแนะนำให้ไปล้างจมูกแค่ ห้าถึงเจ็ด วันเสมหะหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับบางคนแค่เช็ดหูด้วยน้ำเกลือก็หายไอทันทีเพราะต้นตอสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ถูกกำจัดไปแล้วนั่นเองครับส่วนที่สี่การเสริมภูมิคุ้มกันและบทสรุปวิตามินดีสุดท้ายสุดท้ายนะครับถ้าท่านลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำไปทั้งหมดที่บ้านแล้วเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์แต่อาการเสมหะยังไม่ลดลงถึงเวลาที่ต้องไปตรวจอย่างละเอียดหลักครับเพราะไซนัสอาจจะมีเชื้อราต่อมทอนซิลอาจจะอักเสบเรื้อรังท่อในหูอาจจะตันหรือกรดไหลย้อนอาจกำลังเล่นงานท่านอยู่เงียบๆครับเมื่อเราหาต้นตอเจอการกำจัดเสมหะก็จะเร็วขึ้นและยั่งยืนขึ้นไม่กลับมาเป็นซ้ำซากอีกครับเรามาถึงส่วนที่สี่ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของวันนี้กันครับนั่นคือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติครับพอพูดถึงเสมหะเรื้อรังคนส่วนใหญ่มักนึกถึงแค่ไซนัสหรือคอแต่มีปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งที่ตัดสินว่าร่างกายเราจะสู้เชื้อโรคไหวผมกำลังพูดถึงวิตามินดีวิตามินดีครับนี่คือฮอร์โมนแสงแดดครับมันช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานแข็งแกร่งขึ้นลดการอักเสบและช่วยให้เยื่อบุจมูกและคอฟื้นตัวเร็วขึ้นและเรื่องที่น่าตกใจคือบ้านเราประเทศไทยเป็นเมืองร้อนแดดเปรี้ยงแต่คนไทยกลับมีอัตราการขาดวิตามินดีสูงมากครับเพราะคนไทยส่วนใหญ่ทำงานในตึกขี้เกียจออกแดดหรือกลัวดำเลยไม่ค่อยได้โดนแดดจริงๆจังๆครับโดยเฉพาะเด็กๆและผู้สูงอายุยิ่งขาดง่ายเลยครับวิตามินดีมีอยู่ในเซลล์ภูมิคุ้มกันแทบทุกเซลล์ครับพอเราขาดวิตามินดีร่างกายก็จะตอบสนองต่อเชื้อโรคช้าลงทำให้ไซนัสอักเสบทอนซิลอักเสบหรือติดเชื้อในหูซ้ำๆซากๆมีงานวิจัยยืนยันเลยนะครับว่าเด็กที่ต่อมทอนซิลโตหรือคนที่เป็นไซนัสเรื้อรังส่วนใหญ่มักจะมีภาวะขาดวิตามินดีครับดังนั้นการเติมวิตามินดีให้ร่างกายอย่างถูกวิธีจึงสำคัญมากครับไม่จำเป็นต้องกินยาโดสสูงๆเสมอไปครับแค่ท่านออกไปตากแดดสัก สิบถึงสิบห้า นาทีในช่วงเช้าก่อน เก้านาฬิกาหรือจะทานอาหารอย่างปลาทะเลที่มีไขมันไข่ไก่หรือเห็ดก็ช่วยได้เยอะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยได้โดนแดดจริงๆผมแนะนำให้ทานวิตามินเสริมแบบรายสัปดาห์ก็ได้ครับจะได้ไม่ลืมส่วนที่ห้าความอบอุ่นและบทสรุปพลังของนิสัยนอกจากวิตามินดีแล้วยังมีอีกปัจจัยที่สำคัญมากแต่คนส่วนใหญ่มองข้ามนั่นคืออุณหภูมิร่างกายครับไวรัสมักจะทำงานได้ดีในที่เย็นและแห้งแต่จะอ่อนแอลงเมื่อร่างกายเราอุ่นขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเป็นหวัดร่างกายถึงต้องมีไข้รุมๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคครับ คนไทยเราบ้านเรามีนิสัยชอบเปิดแอร์ฉ่ำห่มผ้าบางๆ หรือเอาพัดลมเป่าจ่อตัวเวลานอนสิ่งเหล่านี้ทำให้คอแห้งจมูกแห้งและสะสมเสมหะได้ง่ายครับ เมื่อท่านรักษาความอบอุ่นให้ร่างกายโดยเฉพาะที่หน้าอกคอและฝ่าเท้าระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีขึ้นเสมหะก็จะเหลวลง และขับออกมาได้ง่ายขึ้นครับ แค่ดื่มน้ำอุ่นพันผ้าพันคอบางๆ หรือเลี่ยงน้ำแข็งก็ช่วยลดภาระให้ร่างกายได้เยอะแล้วครับ และไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามปัจจัยที่สำคัญที่สุดผมขอย้ำว่า คือความสม่ำเสมอหรือนิสัยครับร่างกายของเราเนี่ยมีความสามารถในการเยียวยาตัวเองอยู่เสมอ แต่เขาต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับ คือเยื่อบุต้องสะอาดร่างกายต้องอบอุ่นสารอาหารต้องถึง และภูมิคุ้มกันต้องแข็งแรง เมื่อท่านใช้น้ำเกลืออุ่นๆรักษาความอบอุ่นตากแดดบ้างกินอาหารดีๆ และนอนหลับให้เพียงพอเสมหะจะลดลงอย่างชัดเจน และร่างกายจะแข็งแรงจากภายในครับ อย่าลืมนะครับว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดบางครั้งก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด ขอแค่ท่านทำมันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันครับ บทส่งท้ายคำขอบคุณและคำอวยพร ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาติดตามรับชมมาจนถึงตอนจบนะครับ ถ้าความรู้ในวันนี้ช่วยท่านเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นรู้วิธีดูแลทางเดินหายใจ และลดเสมหะแบบธรรมชาติที่ทั้งปลอดภัย และถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นคือความสุขและเป้าหมายสูงสุดของผมเลยครับ ถ้าท่านอยากได้รับสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพโภชนาการและนิสัยการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ แต่ได้ผลจริงอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปผมจะพยายามนำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่าเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงให้เหมาะกับวิถีชีวิตของทุกๆ ครอบครัวครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันในวันนี้ครับ ขอให้ท่าน และครอบครัวสุขภาพแข็งแรงเต็มเปี่ยมด้วยพลังงาน และได้สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงดีๆ จากการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ในทุกๆ วันนะครับ สวัสดีครับ